ค่ะเบสค่ะ
ก็วันนี้ก็งานนี้คือคุยกันตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่งานเนี่ยไม่ได้แบบเปิดขายบัตรเลย
ค่ะ
เบสก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดงานวันเกิดฉันเธอมาหน่อยได้ไหม ผมก็เลยว่างั้นเธอไปงานฉันก่อนสิก็เลยไปเขาไปงานที่ขอนแก่นก็เลยคุยกันว่าจะมีงานนี้ ก็เลยเชิญกันมา
มีอะไรเซอร์ไพรส์เบสบ้าง
เซอร์ไพรส์ย้อนหลังเพราะสิ่งที่เราเตรียมมันเอามาไม่ได้ มันใหญ่มาก
เราเตรียมอะไรไว้
ของชิ้นใหญ่นะครับ
เห็นบอกของชิ้นใหญ่
มันเอามาไม่ได้ แต่เขาบอกว่าแหมเตรียมไม่ทันหรือเปล่าเตรียมไม่ได้เอามาไม่ได้จริงๆต้องส่งมาที่บ้าน
เป็นอะไร นิดนึง
นิดนึง
ของที่มันต้องใช้รถ ขนนะครับ
โอ้ย
ต้องรอดู รอให้รู้ในคลิปดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขาจะถ่ายลงเอง
แล้ววันนี้ร้องไปกี่เพลง
3 เพลงครับ เพลงเพื่อนนายเพลงเสียงน้อยแล้วก็เพลงแฟนจ๋า
ก็สนุกสนานเนาะวันนี้เจอแฟนคลับ
อุ้ยแฟนคลับก็น่ารักมากเลยนะ
อ่า
ครับก็มีแต่คน น่ารัก
อ่าล่าสุด ล่าสุด โตเกียวมิวสิคเขาสั่งพักงาน
ไหนบอกว่าไม่มีข่าวอะไร
สั่งว่างานคอปเตอร์เรื่องราวมันเป็นยังไง
สั่งพักสั่งพักงาน
อ๋อ
บ้าง
คือเมื่อวานนี้ที่ทางค่ายเพลงได้ชี้แจงไปทางสื่อออนไลน์ก็คือ เนื่องด้วยมันมีปัญหาต่างๆเรื่องของตัวน้องก็ยังไม่พร้อมแต่หลายคนอาจจะมองเห็นอยู่แล้วว่าน้องไม่ได้พร้อมในเรื่องของการ เข้าสังคมเท่าไหร่ผมก็เลยโอเคประชุมในที่ประชุมว่าน้องควรจะพักในการทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่าแบบเดินทางไกลๆอะไรเงี้ยนะครับก็เลยชี้แจงว่าให้น้องคอปเตอร์ งดออกคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตออกให้เฉพาะกลุ่มปิดที่อยู่ในค่ายอะไรเงี้ยวันเกิดไปเลย
แล้วพักงาน
ปัญหาหลักๆมันเกิด
ก็มีปัญหาเรื่อง FC ด้วย FC เขาก็ค่อนข้างที่จะแตะไม่ได้ด้วยเราก็อยากให้เรียนรู้ว่าคือคำว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยเราไม่ได้ขายคนใดคนหนึ่งเราขายคือขายคำว่าค่ายเพลงเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่อยากให้มองว่า ศิลปินของตัวเองเนี่ยไปอยู่ใกล้คนนั้นคือไม่อยากให้เป็นคนเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนคนอื่น ผมเลยมองว่าให้ระงับไปก่อน คือระงับไม่ใช่ว่าไล่ออกจากค่ายนะคือให้ระงับการทัวร์คอนเสิร์ตกับเพื่อนๆ
กำหนดวันไหมคะว่า
ไม่มีกำหนด
จริงๆแล้ว
เพราะน้องมีอาการต้องรักษาหลายอย่างด้วยเพราะน้อง อย่างที่เคยบอกไปน้องมีอาการสมาธิสั้นด้วย
แล้วหมอได้บอกอะไรเพิ่มเติมไหม
หมอก็บอกว่าต้องไปโรงเรียนเยอะๆต้องเข้าไปคอร์สแล้วเข้ากับต้องไปหัดอยู่โรงเรียนหัดตามไปมันต้องอยู่สังคมที่เขาควรจะอยู่
ตัวน้องเขาเองว่ายังไงบ้างคะ
น้องเขาน่าจะโอเค อยู่เพราะว่าน้องเขาก็ชอบไปโรงเรียนอยู่แล้วแต่เขาชอบร้องเพลงด้วย ก็อาจจะไม่ได้ไปงานรายได้อาจจะ ไม่ได้ตามที่เคยได้แต่ว่าน้องเขายังมากลุ่มปิดอยู่ FC เขาก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิม
จริงไหมที่เขาบอกว่าแบบ ค่ายด้วย
น้องคอปเตอร์ล่ะ แต่หลายคนอาจจะมองว่าคอปเตอร์มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีไหมตามภาษาเด็กก็ต้องมีอยู่แล้วเด็กแกล้งกันเด็กคือเด็ก13ปีอะครับทุกคนเด็ก13ปี14ปียังวิ่งเล่นอยู่สมัยเราเป็นเด็กเนาะเพราะแล้วมันจะมีทุกวันอยู่แล้วในการทะเลาะกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเกลียดกัน แต่ที่ปัญหามันเกิดขึ้นเนื่องจาก เด็กยังควบคุมตัวเองยังไม่ได้ แล้วทางค่ายเราก็ควบคุมแล้วมันไม่อยู่ในตามกรอบที่เราควบคุม แล้วเกิดปัญหาถึงเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยมีการเตือนไปแล้วเคยมีการเตือนเป็นการ
เตือนไปแล้วครับเตือนไปแล้วว่าถ้าหนูยังควบคุมตัวเองไม่ได้นี่ต้องไปโรงเรียนนะลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปเจอครูบ้างไปเข้าสังคมที่เป็นเหมาะกับ วัยเขานะครับ
และมีโอกาสได้พูดคุยกับทางผู้ปกครองน้องไหมคะ
แจ้งไปแล้วครับเมื่อวานนี้ก็แจ้งไปเลยว่า แจ้งก่อนที่จะโพสต์
ทางพ่อแม่เขาว่ายังไงบ้าง
คุณย่าเขาเป็นผู้ปกครองเนาะ ย่าเขาก็รับทราบแล้วก็ปฏิบัติตาม แต่ FC เขาก็น่าจะไม่โอเคเท่าไหร่เพราะ FC ประมาณว่า ถ้าน้องคอปเตอร์ไม่ได้ไปออกคอนเสิร์ตก็คงไม่ได้ไปดูแล้ว ก็เราก็บอกว่าโอเคครับคุณก็ยินดี เพราะว่า FC ของคอปเตอร์น่ะเขาก็ดีอยู่นะ แต่ผมอยากให้มองว่าเราติดตามน้องเราอย่าเป็นพ่อแม่รังเกียจฉัน อวยจนเกินไป ชมจนเกินไปในสิ่งที่น้องผิดพลาดมันก็มีเยอะอยู่ อะไรเงี้ย
มันจะกลายเป็นแบบว่าเรา แตกต่างกับแฟนคลับน้องคอปเตอร์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะผมไม่ได้กับ คือผมไม่ได้มีปัญหากับ FC เลย ผมแค่ช่วยน้องให้ดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะถึงน้องไปตอนเนี้ยน้องก็จะดราม่าทุกวันเพราะกล้องมันเยอะเพื่อนๆเขาถ่ายคลิปอยู่มันห้ามไม่ได้ที่เขาจะห้ามไลฟ์สดห้ามคนนี้ไลฟ์สดนะห้ามคนนี้เดี๋ยวน้องจะแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมมันห้ามไม่ได้เพราะเราอยู่กับโลกโซเชียล
ว่าส่งน้องซีแกรมส่งสามศิลปินไปลุยเดี่ยวเลยตอนนี้ยังไงบ้าง
ได้ ก็วันนี้เนี่ยตอนนี้กำลังแสดงอยู่จะรอสัมภาษณ์อยู่แล้วก็ลุ้นอยู่ว่าเป็นยังไงคือเป็นครั้งแรกที่ออกคอนเสิร์ตแบบไม่มีบอสไม่มีผมเนาะก็ไปปล่อยน้องไป3
อ่าใช่
คนเลยให้เขาไปลองดูว่า เขาจะไปได้ไหม
มีใครบ้าง
มีเจนนี่มีซีแกรมมียูนิ ก็โอเคนะเขาดูออกดูไอ้นะคอมเมนต์ก็โอเคอยู่ก็เอาอยู่ มีเจนนี่พาน้องๆเรียนเทรนได้อยู่ผมว่าน่าจะเอาอยู่
หลายคนเขาชื่นชอบแดนเซอร์เราหน้าตาดี
แดนเซอร์ชาย แดนเซอร์คัดมาครับคัดตามที่เขาไม่เอาแล้ว ไม่คือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าแดนเซอร์เนี่ยคือเราออดิชั่นเหมือนกัน ดูที่หน้าตาด้วยดูลายเต้นด้วย ก็ FC ก็ให้การตอบรับดีมากหน้าเวทีเขาไม่ได้มาดูผมเลย ดูแดนเซอร์ ดูแดนเซอร์
แดนเซอร์มาสมัครเยอะไหมคะบอส
มาเรื่อยๆครับแต่ว่าเรารับแค่6 คนเท่านั้น
ตอนนี้เปิด
ถ้าเกินนี้พรุ่งนี้จะเปิดตัวแดนเซอร์ใหม่
เป็นใคร
ในกลุ่มปิดครับ
ดูได้ที่ไหนคะ
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบัตร129 บาท
อ่า
ก็คือแบบจะมาแต่เสียงไม่มาแต่ตัวไม่เห็นครับพรุ่งนี้
ดีเซอร์ใหม่นี่หล่อล่ำเลยไหมคะ
เสียวไหมคะเสียวไหมคะ
เดี๋ยว
ก็ดีกีนักแสดงอยู่นะ
ช่องดังปะคะ
ไม่ใช่เขาคือเขาเป็นนักแสดงมีผลงานนักแสดง
แล้วมีผลงาน
ครับร้องเพลงได้ไหมก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะเต้นได้
ครูจริงจัง
มีโอกาส
จริงจังเอามาทำไมอ่ะ
นี้มีโอกาสปั้นเป็นศิลปินในค่ายเลยไหมคะ
ตอนนี้คือ บอกว่าครับ
ศิลปินเยอะ
ตอนนี้ศิลปินเยอะมากแม้กระทั่งคนขับรถก็ยังร้องเพลงเลยคือค่ายเพลงของตอนนี้คือแดนเซอร์ทุกคนได้ขึ้นไปโชว์ความสามารถหมดเลยเวลาเรามีละครเวทีแดนเซอร์ได้บทบาทเยอะกว่านักร้องบางคนด้วยซ้ำ
แต่ก็มีค่ะแต่มันก็มีดราม่าพอเราเปิดรับแดนเซอร์นั่นแหละแล้วก็เปรียบเทียบต่างๆนานาด้วย
ตอนนี้ ว่า
ก็แบบไปเลียนแบบ
เลียนแบบอ๋อคือแดนเซอร์เราไม่เลียนแบบใครนะเพราะว่าเราร้องเพลงอยู่ด้วยแดนเซอร์ร้องเพลงด้วย มันอาจจะเหมือนเราอาจจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานทุกคนมีแรงบันดาลใจว่าเราอยากเก่งเหมือนคนไหนใช่ไหมแต่เราก็ adapt เป็นของตัวเอง
บิ๊กอย่างเขาเรียกว่าอะไรซีแกมกับโอมีผลงานอะไรบ้างสองเพลงสอง
อ๋อตอนนี้ซีแกมมี ลาเอิ้นสั่งสาวแม่กองแล้วก็ลีโอ ล่องมูลครับมีสองเพลงเลย
เป็นไงบ้างกับลูกสองคนนี้เห็นว่าแบบแฟนคลับหนาแน่นเลยซีแกมเอาอยู่ทุกอย่างหลายคนชม
ซีแกมเอาอยู่
เบอร์หนึ่งของค่ายตอนนี้
ตอนนี้ยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเพราะว่าเป็นคนเดียวที่ มีแฟนคลับด้านเพลงจริงๆคือต้องบอกว่าโตเกียวมิวสิคนี่คือมี FC ฟังเพลงด้วยและ FC เสพ story เสพชีวิต 80ฟังเพลง20นั่นแหละครับซีแกมก็ถือว่าเป็นนักร้องที่มีคุณภาพรำได้ร้องได้เต้นได้สุดทุกอย่าง
ว่าอยู่เอาอยู่ทุกอย่าง
ร้องเพลงเอาอยู่แต่ว่า entertain ต้องฝึกอีกเพราะน้องยังเด็กอยู่แต่ว่าเรื่องร้องเพลงไม่ห่วงเลยซีแกม
แต่ตอนนี้เข้าโรงเรียนมีปัญหากับการรับงานไหมคะ
ไม่มีครับเพราะว่าน้องก็คุยกับโรงเรียนก็คือโรงเรียนก็มีงานให้ทำพิเศษ ด้วยแต่ว่าน้องก็ไม่ได้มาทุกงานนะน้องไปเรียนปกติเลยเรียนเป็นส่วนหลักเลยร้องเพลงมันรอง
สุดท้ายให้ฝากถึงกลุ่มปิดหน่อย
ฝากคุณปีด้วยครับพี่น้องอื่น129 บาทที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคมีแขกรับเชิญสุดพิเศษทุกๆ EP ทุกๆสัปดาห์ตอนนี้เป็นตอนของที่มีชื่อว่าสนธยาสุมาลีเป็นเรื่องราวความเซ็กซี่อื้อฉาว ย้อนยุคไปเมื่อเกือบ100 ปีก่อน
แขกรับเชิญเป็นใครบ้างคะ
มีเยอะอยู่นะ
เอาแบบเด่น
ยังไม่ได้เปิดตัวเลยอ่ะ เพราะกูชอบเปิดตัวสุดท้าย
ๆ <laughs> โอเคค่ะ โอเคขอบคุณ